ร้อยตำรวจโทหญิงกุลสตรีชวีวัน ร้อยเวรสอบสวนสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้รับแจ้งมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เกิดไฟลุกไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ ในที่เกิดเหตุเป็นถนนด้านหลังตลาดนัด สามศูนย์สี่ พลาซ่า หมู่ที่สองตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พบไฟกำลังลุกไหม้รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าอย่างรุนแรง ควันนั้นพวยพุ่งสู่ท้องฟ้ามืดดำ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดน้ำเพื่อทำการดับไฟที่กำลังลุกไหม้เพื่อควบคุมไม่ให้ลุกลามเนื่องจากรถบรรทุกคันดังกล่าวนั้นติดก๊าซ เอ็น จี วี เกรงว่าจะเกิดการระเบิดขึ้น หลังใช้เวลาราว ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แต่ห้องโดยสารถูกไฟไหม้เผาจนหมด นอกจากนั้นในช่วงเกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงเย็น พนักงานและผู้คนกำลังออกมาจับจ่ายซื้ออาหาร ได้นำรถมาจอดไว้ริมถนน เพื่อเข้าไปซื้อของในตลาด ได้รับผลกระทบถูกไฟไหม้ที่รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ ลามมาถูกรถได้รับความเสียหายไปอีก เจ็ด คัน มีทั้งรถยนต์เก๋งและรถยนต์กระบะด้านนายเด่นบุญโตเจ้าของรถยนต์กระบะที่ได้รับความเสียหายได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ตนเองมาซื้อของกินที่ตลาดนัด สามศูนย์สี่ ขณะที่กำลังเดินกลับมาที่รถของตนเอง สังเกตเห็นรถบรรทุกพ่วงที่มาจอดกลางถนนใกล้กับจุดที่ตนนั้นจอดรถเอาไว้ และเห็นไฟกำลังลุกไหม้บริเวณด้านหน้ารถ คนขับรถบรรทุกพยายามที่จะใช้ถังดับเพลิงฉีด แต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ก่อนที่จะลุกลามไปที่ห้องเครื่องยนต์อย่างรวดเร็ว และมีเสียงก๊าซ เอ็น จี วี ที่รั่วไหลออกมาเสียงดังไปทั่วตนเองจึงไม่กล้าเข้าไปใกล้ ก่อนที่เปลวไฟนั้นจะลามมาติดที่หลังคารถของตนเองที่เป็นแคลรี่บอย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้น้ำช่วยฉีดสกัดไว้ก่อนที่จะลุกลามไปทั้งคัน จากการสอบสวนเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่พบคนขับรถบรรทุก คาดว่าน่าจะหลบหนีหลังจากที่เกิดเหตุเพราะว่ากลัวความผิด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ประสานไปยังบริษัทเจ้าของรถเพื่อนำตัวคนขับรถมาสอบสวนต่อไป